อาตมาอนุญาตอยู่แล้ว ถ้าเขาแสดงความจริงใจอย่างชัดเจนไปเข้าคอร์สวิปัสสนาก่อนเพียงแค่สองคืนสามวันแบบเนี้ย ในคอร์สเจ็ดคืนแปดวันย่อมอนุญาต แล้วเมื่อเขาไปเข้าคอร์สวิปัสสนาตรงนั้นแล้วก็ทำการขอขมาตรงนั้นแหละ เจ้าเบียร์เอ้ย เจ้าเด็กเมื่อวานซืนเพิ่งตื่นจากถ้ำ
พระอุเทนบอกว่าถ้าอาจารย์คุยกับเขาดีๆเขาจะให้เข้ากราบลดข้อกำหนดปฏิบัติธรรมสามเดือนเหลือสามวันสามวันกูก็ไม่มีเวลา พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยอาจารย์ไปกราบมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์อีกหลายคนที่อาจารย์ไปกราบโดยที่ไม่เปิดเผยก็มีนะ ไม่ใช่ไม่มีรับไประดับประเทศด้วย ไม่เปิดเผยก็มี ท่านยังไม่มีเงื่อนไขในการให้อาจารย์เข้าพบเลย ทั้งท่านที่เป็นชื่อเสียงระดับประเทศและคนยอมรับระดับประเทศด้วยนะแล้วไม่มีใครกล้าตำหนิท่านด้วยอาจารย์บอกให้แต่ขอไม่เอ่ยชื่อ อาจารย์เข้าไปกราบท่านด้วยความท่านเมตตาอาจารย์มาก อาจารย์เข้าไปกราบท่านเนี่ยท่านไม่มีเงื่อนไขกับอาจารย์เลยเพราะอาจารย์ไม่มีเวลา อาจารย์เนี่ยคิวยาวยันเมษา ไม่มีวันหยุดเลยแม้แต่วันเดียวอาจารย์จะเอาเวลาที่ไหนไปปฏิบัติ สามวัน อาจารย์ไปได้ตลอดเวลานะไม่ใช่ไปไม่ได้แต่ท่านต้อง ไม่มีเงื่อนไข ท่านต้องให้เวลาอาจารย์ครึ่งชั่วโมง หรือหนึ่งชั่วโมงเต็มที่ได้แค่นี้เพราะอะไร อาจารย์ไม่เวลาอาจารย์จะไปนั่งแจ้งเจตจำนงของอาจารย์ในการสอนธรรม และอาจารย์จะขอขมาท่านด้วยความบริสุทธิ์ไม่มีเจตจำนงในการอาฆาตพยาบาทมาดร้ายหรือเสแสร้งแกล้งทำไม่มีไม่จำเป็นต้องออกสื่อก็ได้ เพราะอาจารย์ไม่ได้มีอัตตาตัวตนไม่ได้เป็นเป็นจำเป็นที่จะต้องไปทำเพื่อหาแสงหิวแสงหรือแสวงหาอะไรไม่ต้องท่านไม่ให้ออกสื่ออาจารย์ไม่ออกสื่อก็ได้ อาจารย์จะเข้าไปกราบท่านด้วยความเคารพนอบนอบ ปิดบังก็ได้ไม่ต้องเปิดเผยก็ได้ ทำได้หมดไม่จำเป็นทุกอย่างว่าต้องออกสื่อ ถ้ามันทำให้ตัวพระอาจารย์ท่าน สามารถเข้าใจเจตจำนงในการสอนธรรมะของอาจารย์ได้อาจารย์จะเข้าไปชี้แจง แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะเริ่มเดินสายไปพยายามไปหาโอกาสในการกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์เรื่อยๆแล้วไปชี้แจงเจตจำนงของอาจารย์ว่าอาจารย์ทำทุกวันนี้เจตนาของอาจารย์ทำเพื่ออะไร หลายคนนะยังเข้าใจผิดอาจารย์นะ หลายคนมากที่ฟังไลฟ์สดทุกวันเนี่ยฟังแต่ตัดคลิปแต่ไม่เคยมานั่งฟังไลฟ์สดอาจารย์หลายคนมากที่ยังเข้าใจผิด เดี๋ยวอาจารย์จะค่อยๆเดินสายเข้าไปกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์กับพระเถระผู้ใหญ่จะค่อยๆเดินทางเข้าไป ขอเวลาหน่อยเพราะเวลาอาจารย์น้อยเหลือเกินบางรูปอาจจะเข้าไปได้แค่สามสิบนาทียี่สิบนาทีเพราะอาจารย์ต้องเดินทางไปบรรยายต่อในสถานที่ต่างๆ อาจารย์จะทำให้ดูว่าอาจารย์ไม่มีไม่มีอัตตาตัวตนกับใคร แม้แต่ทนายอนันตชัยอาจารย์ก็เข้าไปขอโทษได้นะถ้าอาจารย์ทำผิดทำพลาดอะไร ไม่ได้ติดปัญหาอะไรเลยถ้ามันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นอาจารย์ขอโทษใครได้ทุกคน ไม่มีปัญหาขอโทษได้ทุกคน
แล้วก็มาโจมตีอาตมาด่าว่าต่างๆนานา ด้วยความโกรธคิดแค้น สุดท้ายก็ จะมาขอขมาคราวนี้หลังจากที่ ไปโจมตีอาตมาภาพต่างๆนานา ว่าไปเปิดเผยคดีของกูได้อย่างไรถ้าเป็นทนายไปเปิดเผยคดีของกู กูก็จะไม่ว่าอะไรหรอกนี่เป็นพระมาสารแนเปิด คดีความของกู ล้มอะไรได้อย่างไรก็แสดงว่ายอมรับแล้ว ในขณะที่ในการก่อนก็บอกว่าทำอะไรกูไม่ได้หรอก ในกรณีที่มีชื่อออกมาอย่างนี้ในราชกิจจานุเบกษา ตอนนี้ก็ยอมรับได้เรียบร้อยแล้วว่าตนนั้นเป็นบุคคลล้มละลายจริงๆทีนี้อาตมาภาพก็จะให้ ได้ฟังที่เขาหลังจากที่มา กล่าวโจมตีด่าว่าอาตมา อย่างเสียหายด้วยนะ ในคลิปหนึ่งและอาตมาก็ เป็นการมาขอขมาแต่ขอขมาทางไลน์ อันนี้ก็เปิดเผยกันให้ชัดเลยดีกว่านะว่าคือใครก็ทราบกันอยู่แล้ว เมาเบียร์คนมั่วธรรมนะ ความยาวเพียงแค่สองนาทีเท่านั้นเอง ฟังจะได้รู้ว่าเขาสารภาพผิดจริงหรือเปล่า เขามีความบริสุทธิ์ใจที่จะทำการขอขมาอาตมาภาพนี้จริงหรือเปล่า ให้ฟังดังต่อไปนี้เลย
พระอาจารย์สมทบ ท่านเมตตาโทรหาอาจารย์ตอนเช้า ท่านตกท่านเป็นห่วงเรื่องคดีล้มละลาย ได้ข่าวแล้ว ก็คุยกับอาจารย์ว่าเกิดอะไรขึ้นเล่าให้พระอาจารย์ฟังหน่อย อาจารย์ก็เล่าให้ท่านฟังว่าเรื่องอะไรเกิดขึ้นอะไรละเอียดยังไงท่านก็บอกอ๋อเข้าใจละ แล้วท่านก็พูดก็คุยกันอยู่นาน ก็คุยกันถึงเรื่อง พระ พระมหาอุเทน ก็คุยกันอยู่ ซึ่งอาจารย์เนี่ยก็ฟังท่านนะ แล้วอาจารย์ก็คิดว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันนี้แหละ อาจารย์คงจะยุติการพูดถึงเรื่อง เรื่องท่านแล้วเมื่อวานก็พูดทิ้งท้ายไปแล้ววันนี้ก็จะไม่พูดแล้ว ก็จะไม่พูดแล้วก็จะพอแล้วเดี๋ยวก็จะกราบขอขมาท่านด้วย แล้วอาจารย์ก็ไม่ได้อาฆาตพยาบาทไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดแค่ต้องการตำหนิท่าน ว่าอย่าทำแบบนี้เลยแต่ในเมื่อท่านจะฟังหรือไม่ฟังเป็นเรื่องของท่านอาจารย์จะไม่พูดถึงท่านอีก ยกเว้นมีข่าวมาถามแต่ถามอาจารย์ก็จะตอบตามธรรมจะไม่ได้ตำหนิติติงอะไร ดังนั้นเมื่อเป็นแบบนี้เหตุการณ์เป็นแบบนี้ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะขอเข้ามาผ่านไลฟ์สดนี่แหละเพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านไม่อนุญาตให้อาจารย์ ไม่อนุญาตให้อาจารย์เนี่ยไปเจอ อาจารย์ก็เดี๋ยวจะขอขออนุญาตกราบหน้าไลฟ์สดนี่แหละฝากถึงท่านตัดคลิปไป เพราะพระอาจารย์สมภพท่านพูดว่าเมตตาท่านเถอะ อย่าไปพูดให้ท่านเนี่ยเกิดความเกิดโกรธเดือดเนื้อร้อนใจอีกเลย อย่าให้ท่านโกรธเกิดความเกิดแค้นโกรธแค้นอีกเลย ปล่อยท่านไปเถอะเพราะอย่างในที่สุดแล้วท่านก็ห่มผ้าแห่ง ธงชัยแห่งพระอรหันต์อยู่ในปัจจุบัน เป็นธงชัยแห่งพระอรหันต์อยู่ในปัจจุบัน ยังไงที่สุดแล้วมันก็ยังเป็นอย่างนี้ ท่านก็เลยพูดว่าเออปล่อยไปเถอะ สงสารท่านเถอะเมตตาท่านเถอะ อาจารย์เลยตัดสินใจว่าโอเคได้ในเมื่อพระอาจารย์ขอ เราจะ ละไว้ ทำตามท่านท่านอุตส่าห์ชี้โทษแก่เราแล้วเราก็ควรจะทำตามที่ท่านแนะนำ
จบแล้วนะ สงสารท่านเถอะเมตตาท่านเถอะ เจ้าคนเมาเบียร์คนมั่วทำเอ้ย พระมหาอุเทนเป็นคนที่น่าสงสารเป็นคนที่น่าเมตตาถึงขนาดนั้นเชียวเหรอ ถึงพูดได้ถึงขนาดนี้อย่าพูดอะไรทำให้ท่านต้องโกรธแค้นเดือดร้อนใจอีกเลย โอ้ยไม่ไหว คำพูดแบบนี้ใช้ไม่ได้เลย ก็ไม่แน่ใจว่าหลวงพ่อสมทบเนี่ยท่านพูดจริงหรือเปล่า หรือว่า เจ้าคนเมาเบียร์ คนมั่วทำเนี่ย พูดไปเอาเองนะ ทีนี้หลังจากที่อาตมาได้ฟัง ข้อความที่ เจ้าคนเมาเบียร์มั่วทำเนี่ย พูดออกมาแล้วก็ส่ง ข้อความไปถึงอุบาสิกาท่านหนึ่ง แล้วก็เล่าให้ฟังนะว่า เบียร์มันแถหน้าดู พูดจนพระอาจารย์เสียหายเลยเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น ขมาทางนี้ไม่มีวันพ้นโทษ เขาพูดมาทั้งหมดโทษยิ่งหนักกว่าเดิมซะอีก อุบาสิกาท่านนั้นก็เขียนบอกมาว่าเขาไม่ได้ขอขมาจริงหรอกเจ้าค่ะเขาแดกดันพระอาจารย์มากกว่า เราบอกใช่ใช่โยม เขาแดกดันจริงๆโยมพูดถูก แล้วอุบาสิกาก็พูดมาอีกว่า เขาแดกดันว่าพระอาจารย์โกรธเคือง เขามีเมตตาจะไม่สร้างความโกรธเคืองให้พระอาจารย์อีก ไม่ได้สำนึกจริงเจ้าค่ะ พระอาจารย์เขามาขอขมาพระอาจารย์นิ่งเฉยเลยนะ ให้เขาเป็นอากาศธาตุไปนับแต่บัดนี้ เป็นจริงทุกประการตามที่อุบาสิกาท่านนี้พูดออกมา ว่าถ้าได้จริงแล้วเบียร์ คนมั่วทำเนี่ยไม่ได้มีความสำนึกผิดแต่อย่างไร ไม่ได้มีความจริงใจ และตรงข้ามก็ยังมาพูดกระแทกแดกดัน แล้วไปอ้างหลวงพ่อสมทบ ว่า อย่าไปพูดอะไรให้ท่านเดือดร้อนใจให้ท่านโกรธแค้นเคือง เมตตาท่านเถอะสงสารท่านเถอะปล่อยท่านไปเถอะ โอ้โห อาตมาก็รับไม่ได้นะคำพูดแบบเนี้ย จึงเขียนเป็นข้อความในเบื้องต้นนั้นที่ว่า คุก น่าจะดัดคนคดโค้ง ให้ตรงได้ ขอขมาโทษทางออนไลน์ แทนที่จะพ้นโทษกลับต้องโทษหนักมากยิ่งกว่าเดิม ใช่หรือไม่ อาตมาว่าใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยที่อาตมาพูดมาทั้งหมดเนี่ย อันนี้เขาไม่ได้แสดงความจริงใจอะไรเป็นการพูดแก้เก้อโดยอ้างหลวงพ่อสมทบมาพูดมากกว่า ถ้าเขามีความจริงใจสารภาพผิดจริงๆที่ไปกล่าวโจมตีอาตมาภาพมาก่อนนั้น มากมายหลายอย่างเนี่ย ก็ควรที่จะ กราบขอขมาด้วยความจริงใจ ต้องขอความเมตตาของพระอาจารย์ด้วยครับผมสำนึกผิดแล้ว ผมจะไม่ทำอย่างนี้อีก ผมจะถือธูปเทียนแพไปกราบขอขมาพระอาจารย์ถึงที่ได้ไหมครับ ขอพระอาจารย์ได้เมตตาผมด้วย ถ้าพูดมาอย่างอ่อนโยนแสดงความจริงใจอย่างแท้จริงเนี่ย ทำไมพระอย่างอาตมาพระโมเทนเนี่ย ที่มีความเมตตาเป็นพื้นฐานอยู่แล้วสำหรับพระ เราไม่ได้เป็นคน จงรักจงเกลียดเราไม่ใช่เป็นคนใจไม้สารกรรมขาดความเมตตากรุณาแต่อย่างไรเลย แต่เขาไม่ได้แสดงออกมาอย่างที่พูดเมื่อสักครู่นี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเป็นความบริสุทธิ์ใจเป็นความจริงใจสำนึกผิด สำนึกโทษแห่งความผิดนั้นจริงๆแล้วก็ชี้แจงมาก่อนนั้นแล้วว่า อาตมาเนี่ย ไม่ได้ห้ามไม่ให้เขามาพบแต่ว่าต้องตั้งเงื่อนไขบางอย่างเป็นการพบกันครึ่งทาง ถ้าเขามีความเพียรขนขวายที่จะมาพบอาตมาจริงก็ควรที่จะไปเข้าคอร์สวิปัสสนาเสียก่อน ทำไมคุณไม่ฉลาดสักหน่อยหรอว่าพระอาจารย์ครับ ผมขอไปเข้าคอร์สไม่ครบได้ไหมครับเพราะผมมีภาระต้องทำอยู่ในขณะเวลานี้ ขอไปเข้าสัก สองสาม วันหรือ สี่ห้า วันได้ไหมครับในจำนวนเจ็ดคืนแปดวันนั้น ทำไมอาตมาจะไม่อนุญาตนะ ถ้าเขาพูดมาอย่างนี้ ไปเข้าสามวันก็ได้เหมือนคุณแม็กซ์สุภสิทธิ์กับพัสรามาปฏิบัติธรรมแม้วันเดียวในช่วงบ่ายอาตมาก็อนุญาตยินดีเปิดกุฏิให้เขามาปฏิบัติ อาตมาอนุญาตอยู่แล้วถ้าเขาแสดงความจริงใจอย่างชัดเจนไปเข้าคอร์สวิปัสสนาก่อนเพียงแค่สองคืนสามวันแบบนี้ ในคอร์สเจ็ดคืนแปดวันย่อมอนุญาต แล้วเมื่อเขาไปเข้าคอร์สวิปัสสนาตรงนั้นแล้วก็ทำการขอขมาตรงนั้นแหละเจ้าเบียร์เอ้ย เจ้าเด็กเมื่อวานซืนเพิ่งตื่นจากถ้ำนะ ใช้คำพูดเดิมก็ได้นะไม่รู้เหนือรู้ใต้อะไรเลยไม่ฉลาดอะไรเลย ไม่ฉลาดในธรรมเลย